นุ่งแบบนี้หวะ
เออคือแล้ว ขนาดนุ่งแขนเดียวก็คือแล้ว
สิลอยละ
สิ
สิลอยแล้ว นี่หวะ
เออ เอาคอเสื้อขึ้น โอ้ คักได๋ คืออยู่บ่คำเลยเว้ย เนาะ ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์เด้อ แล้วก็พอดีเข้ามาในเมืองสะหวันนะเขตเนาะ กับสาวๆ สามสาว สาวลิน สาวอูเนาะ ก็มานำกัน แล้วก็พอดีก็แวะเอาเครื่องที่พี่น้องฝั่งไทยฝากมาช่วยเหลือทางลาวเนาะ ก็คือมีเสื้อผ้า แล้วก็มีกระเป๋าเนาะ ที่เพิ่นฝากมา แล้วก็เลยมาเอาในมื้อนี้เนาะ ฉะนั้นเฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศการมาเอาเครื่องเนาะ แล้วก็สิส่งต่อ ซึ่งหลายคนก็ถามว่าส่งเครื่องมาลาวส่งจั่งใดเนาะ ก็คือที่มาเอามื้อนี้ก็คือฝากผ่านคนส่งเจ๊นุชเนาะ โดยการเขียนข้อมูลที่อยู่ของทิพย์อยู่ที่ลาว แล้วก็ส่งมาให้เจ๊นุช ซึ่งเจ๊นุชก็จะเอาคนส่งข้ามมาลาว แล้วก็จะเอามาส่งต่อเนาะ คือถ้าคนที่อยู่ในเวียงจันทน์ก็เพิ่นสิส่งให้อยู่เฮือนเลย และถ้าแบบอยู่ต่างแขวงจั่งซี้ เพิ่นก็สิฝากคนส่งต่อมาให้เนาะ และคนส่งเฮาก็สิเสียปลายทาง ซึ่งอันนี้ก็เป็นเครื่องสามแก๊สเนาะ ก็ที่ก็สามแก๊สบ่ฮู้ว่าเพิ่นไล่จั่งใดเนาะ น่าจะไล่เป็นตามน้ำหนัก ก็เสียอยู่ 105,000 กีบ หรือว่าประมาณ 300 กว่าบาท เดี๋ยวนี้เฮาสิแกะ เฮาสิเบิ่งว่าอัน เพิ่นบอกว่าในกล่องจะมีกระเป๋าสองใบ เอ้ย ก็มีกระเป๋าถือและกระเป๋าใส่เงินสองใบ และเสื้อกั๊กหนึ่งตัวเนาะ กระเป๋ากล่องทั้งสองใบให้คุณทิพย์ช่วยส่งต่อให้คุณครูที่เมืองพินให้หน่อยครับ ค่าขนส่ง แล้วก็เสื้อกั๊ก ส่วนเสื้อกั๊กยี่ห้อคาราเมล ฝากให้น้องอู น้องอูก็ต้องตามหาว่ากระเป๋าทั้ง กระเป๋า สองใบมันอยู่ที่ใด แล้วก็กระเป๋าอันนั้น กระเป๋าถือสองใบ กระเป๋าอันน่ะ
แม่นแท้
แม่นบ่
แม่นบ่
แม่นแท้ น่าสิแม่น
แม่นบ่
น่าจะแม่นนะ
แกะต่อไป คันเดาถืกนี่ซื้อเลขก็ถืกได้ มื้อนี้วันหวยออก อู
แน่ แม่นแท้
บ่แม่นติ
บ่แม่นติ
กระเป๋า
กระเป๋ามีบ่
ใส่ อันนี้เสื้อผ้าติ บ่แม่นเสื้อผ้า
แสดงว่าตัวนี้แหละ
ลองเบิ่งดู
ที่หนักๆ ตัวนี้ที่อันนี้มา แม่นบ่
ใส่ เสื้อคาราเมล คาราเมลมันเป็นเสื้อแนวใด
คาราเมลไม่ใส่บ่ฮู้ เป็น ฮู้แต่ขนมคาราเมลนะ บ่แม่น
เบิ่งตัวพี่แบบนี้นะ
ตายบัดนี้ มาอันนั้นคือ
อัดคืน เบิ่งตัวต่อไป
ตัวนี้หรือตัวนี้วะ
ฮะ
ตัวนี้แหละ
เอา
เสียงนะ
เอาดีๆเนาะ
อย่าว่างปาดเด้
คันบ่แม่นตัวนี้สิแม่นตัวใดสวย
เอา
อาสิแม่นนะ
เอาปลาขึ้นมานะ
นี่เนาะทุกคนนะนี่ก็คือเครื่องที่ส่งมาจากไทยเนาะซึ่งผ่าน คนส่งเจนุดน้องค่ายแล้วก็เพิ่นก็จะส่งมายังนครหลวงและทิพย์ก็ให้เพิ่นส่งให้เจนุดส่งต่อมา
โมแม่น
หาทิพย์อยู่พี่บ่แมนนี่ซื้อเลขมาถือแสดงว่าตะลุมตะลุม
บ่แม่น
ต้องตะลุมเอาขึ้นโต๊ะดิ โต๊ะที่สาม <laughs> แสดงว่าได้แก้ถูกอันเลย
เมืองชนเนาะ
ฮะ
ถ้าบ่มีตัวนี้เราจะนับเมืองชนคือเลขกับมือ
แน่นอนทุกคนถ้าอันสิฝากให้ทิพย์เนาะใส่ที่อยู่ตามนี้เลย แล้วก็ถ้าทิพย์บ่อยากให้อันเพิ่นส่งมาให้ก็ทิพย์ให้อันอ้ายไปเอาให้แล้วให้อ้ายส่ง แต่ว่าอันนี้ใส่จังซี่อยู่แต่ว่าเวลาส่งมาแท้ๆนะทิพย์บอกเพิ่นว่าให้ส่งมาอันมีใส่คนส่งอันนั้นสะหวันนะเขตแล้วเพิ่นก็ส่งต่อมาให้เอ้าแสดงว่า มันต้องซ่อนอยู่ที่ใดที่หนึ่ง
แม่ เขามาต้องยุดหง
โอ้
มันอยู่ตรงนี้
ปันเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดเลยเนาะ
มันอยู่ที่นี่บ่
ใส่ ด้วยอยู่ทางหลุมที่บอกได้ มีทางหลุม
ไปดิ
บ่ว่าเขาแกะต้นแรกถือแล้วหลิว
แม่นบ่
เดี๋ยวมีลายธงบ่แม่นต้นนี้บอก
เบิ่งหน่อยคือ
ลองเบิ่งดู ลองเบิ่งดิ ใส่ บ่แม่น เอ้าอยู่ธงใดซะ ต้นนี้บ่
บ่ถือตัวนั้นบ่แม่นเลยเนาะ
บ่แม่น
อันนี้เด้หรือว่าต้นนี้บ่ ต้นนี้เฮาก็เบิ่งแล้วตัว
แล้วบ่มีวะ
หรือว่าบ่มี <laughs>
มันต้องค้นนะ
เออมันต้องค้นเบิ่ง เราอยู่ไกลทางเนาะเสียงก็สิรบกวนเนี่ยน่าจะบ่แม่นอูเพิ่นบ่น่าจะไหวจังซี่
แนวนั้นนะจ๊ะ
เบิ่งตัวนั้นดูบางเทื่อเพิ่นซ่อนอยู่อัน ซ่อนอยู่ทางหลุมบ่อู หากันหาทุกคน ตัวใดอีก
อีหยังต้องมาค้นเครื่องวะ
<laughs> เสื้อคาราเมลเอ้ยก็บ่ฮู้ได้คาราเมลแม่นหยัง
เขาก็พูดกัน
เห็นบ่ เอาออกทีละอันบ่
อ้าวมันคือบ่อันนั้น
ใส่ นั่นเลย เห็นบ่อู บ่เห็น <laughs> ใส่ เห็นบ่ บ่เห็นสั้นดิมก็ลองเบิ่งตัวนี้เบิ่ง
คน
เอาคนออกมาก่อนบ่
ยันแล้วสอนอยู่ลุม
<laughs> หรือว่าเขาแก้พิษขางบ่
คือมีท้องอย่างนั่นแหละ
เดียนแมนบ่จ๊ะ ได้อยู่พี่บ่จ๊ะอูเอาออกก่อนดิมเอาย่อออกก่อนเออ เอาเครื่องย่อออกก่อน
มีท้องอย่าง
ใส่
แม่นบ่
เอาเครื่องย่อออกมาก่อนบ่ เด้
นี่เห็นแล้ว
ยันแมนแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไป เอา
โอ้ยมันส่วนอยู่กับลางเนาะ
ค่อยๆ
ระวังเลย
เขาแก้ปิดขางปะจ๊ะ
คือผู้เขาจะกินหัวทางนี้แหละแต่ว่าแล้วสอนอยู่กับลาง
เราสอนอยู่ตาราง ว้าว
อ้าวโอ้กระเป๋า
กระเป๋าซองใบแล้วก็กระเป๋าเงินกระเป๋าใส่เงินซองใบ
น่าจะแม่นี่เตี้ยนเสื้อกาค่ะเนาะ
คาราเมลได้
แม่ข้าวแมว
อันคาราโอ้นี่วะ
ข้าวแมวแล้วมันข้าวแมว
เด้กระเป๋าใส่เงินซองใบครบบ่
ผมเป็นกระเป๋าใส่เงินละเตี้ยนี่
กระเป๋าเงินกระมุนกระเป๋าใส่เงินซองใบกระเป๋าอันนี้ซองใบอันนี้เป็นหยัง
กระเป๋าเพียง ตำรวจ
แกเพิ่นดีว่ะ
ตำรวจแก้เบิ่งก็ได้
ข้างในเนี่ยจ้ะ
อันนี้เสื้
บ่เสือกันพ้นบ่
อกันฝนบ่
อีหยังวะ
อ่ะยังบ่ครบยังบ่ครบยังกระเป๋าใส่เงิน เห็นบ่ <laughs>
นี่ว่ามันอยู่ในกระเป๋านี่บ่
นี่ว่ะ
แม่นี่จ้ะ
แมทโอ้ได้แมทได้แล้วโอ้ยยิ้มเปื่อยๆนะวันนี้หาแมทอยู่ เด้กระเป๋าใส่เงินแมทแล้วแหละแกเบิ่งนึก ใส่
ใบหนึ่งนะ
สอง เอาใบหนึ่งบ่
ตักแรมอยู่ทางไหนจ้ะ
คือสิแมนแล้วบ่ยันแม่นใบเดียวเนาะกระเป๋าซองหน่วยตัวนี้แม่นซองหน่วยบ่
ฮะ
ซองหน่วยไหมเทิงอันนี้อันหนึ่งอันนี้อันหนึ่งติ
สองหน่วยหนึ่งนี่เรื่องนี้บ่
อันนี้ต้องเอาต้องไปให้ครูเมืองพีมันมาสามใบนี้
บ่เฮาให้แต่กระเป๋า
อันนี้เอาเมือ
เดี๋ยวอ่านเบิ่งอีกเทื่อหนึงก็เด้อ เพิ่นบอกว่าในกล่องจะมีกระเป๋า ถือและกระเป๋าใส่เงินสองใบแสดงว่ากระเป๋าใส่เงินใบหนึ่งอันนี้ใบหนึ่ง
รวมเป็นสองอ่ะจ้ะ
และเสื้อกั๊กหนึ่งตัวเสื้อกั๊กเป็นตัวใดอู้
เมื่อกี้นี่นะข้าวแมว อะไร
กระเป๋าทั้งสองใบ
เด้เสือ
ให้คุณทิพย์ช่วยส่งต่อให้ครูที่เมืองพีนให้หน่อย แล้วก็มีเสือกั๊กยี่ห้อคาราเมลคาเมลฝากให้น้องอูล่องซานเย้ใส่บังดูใส่บังดู
ฮ่าฮ่าแกเลยวะ
ใส่บังดูแกเลยของโตเด้
ลองเบิ่งเนาะ ยังคิดสภาพบ่ออกว่ามันสิเป็นอะไร
<laughs> เป็นอะไร โอ้เพิ่นคือสิแบบเห็นแบบลุยๆเด้เพิ่นก็ซั่น
แอดเวนเจอร์
ว้าว <laughs> อ่ะลอง
อ๋อ
แม่นด้วยเนาะ
อ๋อมันเป็นเสื้อกางคล้ายๆแบบ
อ่ะเฮาลุยเด้เฮาใส่ลุยอู้ขากได้อู้แบบมีบอลใส่กะอีหยังเกาะ
คนไทยแบบเพิ่นใส่
ลงหลาย
โทรศัพท์เวลาเฮาอันไปลุยหั่นนะลองมึงดู
อืม ลองไว้ได้มันค้าเครื่อง
เอา ก็เอาเครื่องออกเลย
นะ ลองแทกแหนบใส่สิก็ได้
ใส่
เออ
ลองแหนบ
นี่เด้ ว้าบ่ลองซบเลยซบเลย
รู้สึกว่าไหน
เด้
ตายแล้ว
นั่น
ไม่ต้องมานุ่งเครื่องกลางทาง
<laughs>
เออวันนี้อันไปซอกอันนั้นมา
ซองยัง
สกอตเด้มาติดคืนเด้
ติดคืน เออ
แสดงว่าสามอันนี้เอาเมือมานี่
แม่นะเอาเมื่อ
ป้าเออที่บอกคิดสภาพเครื่องออกไปเลยเนาะเมือนี่ขนเครื่องนี่
เออแต่ว่าบ้านไฟไหม้เพิ่นได้หลายแล้วเฮาไปแจกบ่อนอื่น ว้าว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 ลงไต่พอดีเลยเออ
ไม่เคยนุ่งกันเถอะ นุ่งแบบนี้หวะ
ไป เออเออคือแล้วขนาดน้องแค่นเดียวก็คือแล้ว
ขอโทษ จิลอยละ
สิ
จิลอยแล้ว นี่หวะประมาณนี้ปะ
เออเออเอาคอเสือขึ้นโอ้ขากได้คืออยู่บ่คำเลยเว้ย
คืออยู่บอกเราเลย
บ่เอายังบ่ทันได้เบิ่งซ้ำ
เอา นี่
เอากระติดดีๆเออเออเออเด้
ประมาณนี้
โอ้ยต่ำ
ไม่อยากติดมันจะไว้เดียวกันเองแกะ
เออ
เอา
งามเนาะโอ้ยพอดีเลยเนาะ
ได้
คนคู่หูขนาด
ขอบใจเด้อที่พามาให้
ขอบใจเด้อดิ เอาเว้านะแม่ถ่ายอยู่
ฮะอ๋อก็ว่าเลยดิขอบใจเด้อที่ฝากเสื้อมาให้นี่อย่างก็ยี่ห้ออีอย่างก็
คาเมลคาราเมล
คาราเมล
ไอ้บอกคาราเมล
ฟานขนม
เออ วันนี้ก็สองแนวมาติดแล้วก็เฮาก็เอาอันน่ะเอาตัวนี้ให้เพิ่นเดี๋ยวโทรหาสาวคู่อีกเทื่อนึงเพิ่นบ่รับ ให้เพิ่นมาเอาอยู่นี่เลยก็แล้ว ฝากไว้นี่ก่อนอีก
ได้จะ
อ่า
ไป
บ่ได้อยู่ทางใหญ่เนาะฉะนั้นเฮาก็เลยว่าจะ แพ็คเครื่องไว้คืนแล้วก็ฝากไว้นี่ต่อแล้วก็ตอนเฮาสิออกมาจากทำธุระเสร็จแล้วเฮาก็สิเมื่อสิมาแวะเอาอยู่นี่ส่วนเครื่องที่ส่งไปเมืองพีนก็คือมีกระเป๋าถือหน่วยหนึ่งแล้วก็กระเป๋าเงินหน่วยหนึ่งเนาะก็สิถือไปนำแล้วก็สิอัน นะมอบให้ชาวคู่ ให้เพิ่นมาเอานำบ่อนที่เฮาอยู่เลยเพราะว่าตอนนี้โทรหาเพิ่นบ่รับเนาะแล้วก็เพิ่นยังอยู่ในตัวเมืองสะหวันนะเขตนี่แหละแล้วก็ สิเจอกันแล้วจึงให้เพิ่นเอา นี่ก็สาวๆสวยกันแพ็ค เรียบร้อย ขี่รถ ต่อต่อต่อ
ขี่รถจัมโบ้เนาะ อันนี้อันยุคสมัครรถอย่าง
สองแถวอาจัมโบ้นั่นเอง
จัมโบ้ช็อกโกแลตจัมโบ้ช็อกโกแลต
จัมโบ้ หลังจากแบบเอาเครื่องมาแล้วก็ไป
หรืออีกซื้อว่ารถตุ๊กตุ๊ก
ทำธุระอย่างอื่นต่อเนาะพี่น้อง ขี่รถตุกๆแล้วก็อันนี้กระเป๋าซื้อมานำเนาะ
ตุ๊กตุ๊กเจ้าฮู้บอก น้องเขาที่ซื้อตุ๊กตานะย้อนอันแม่มันขี่รถตุ๊กตุ๊กเลยไปเกิดมันก็เลยใส่ซื้อตุ๊กตุ๊กซื้อตุ๊กตาเสียว่าตุ๊ก
เนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือคลิปตอนไปหับเครื่องอยู่แขวงสะหวันนะเขต ตั้งแต่ตอนไปบ้านดีมตอนนั้นเนาะ ก็ตั้งแต่วันที่ 16 เดือน 11 2020 ซึ่งมื้อนี้ก็วันที่ 5 เดือน 12 2020 เนาะพี่น้อง ฉะนั้นเฮาก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ แล้วเฮาสิเบิ่งคลิปโละเครื่องในคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนเนาะ กะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทิพย์แหน่เด้อ ก็เจอกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย